คุณครับ โอ้โห บุกเพลินๆครับ โดนลูกเดียวเข้าไป โอ้โห นี่เป็นท่าไม้ตายของหนองกุ้งครับ ลูกตั้งเตะนี่แหละ ลูกตั้งเตะนี่แหละครับ
โอ้ สมาร์ท บันแหกมาโลด ถ้าคือ
พูดมาแล้วครับ
บ่ได้เบิดเด้ อย่าเด้ อย่าเด้
โอ้โห เอา ขอเสียงกองเชียร์คนนี้หน่อย ตอนนี้รู้สึกว่า การบุกของโนนฤๅษีจะตื้อๆนะครับ ยังไม่มี หนองกุ้งครับ จอดรถทัวร์ห้าคันครับ กองหลังห้าคน
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเถอะ
ใส่ลูกทีลูกตั้งเตะเนี่ย เอาพี่เกียร์ครับนี่ เออเกียร์ เออเกียร์ของคุณ โดนเอาไปหลุดเลย ยังเคลียร์มาครับ มาที่ยุทธชัย หมายเลข 23 ครับ น้องกุ้ง